ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม Little Bear อีกแล้วนะครับ อยู่กับผม ลิ <sighs> อยู่กับเกม ARK Survival นะครับผม วันนี้ก็จะมาจับ Direwolf นะครับ คือทุกคนเมื่อที่ผมลงคลิปช้าก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะเมื่อเช้านี้ผมลงถ้ำลงถ้ำดิ ลงเขาเรียกอะไรอะ ลงอันนั้นนะครับ แล้วผมไปเอาอีฟินก่อน ลง dungeon ทุกคน dungeon ใหม่อ่ะ โคตรโหดเลย ผมลงครั้งเดียวพอละ ผมสู้วะอาเจนแทบไม่ได้ทุกคนคือแบบอะไรวะ ต้องทุกคนลงนะครับ เอาไอ้อะไรวะ เอานี้ไปด้วยนะครับผม เอา ยาลดค่าสลบอ่ะทุกคน เพราะมันเป็นหนังอีทูดอนอ่ะ เฮ้ยมันฟรีอ่ะ โอ้ย hard เลยว่ะ ว่าอยู่ทำไมมันยากจัง ผมลงครั้งเดียวผมพอละ โคตรเซ็งเลยทุกคน คือแบบว่าอะไรอ่ะ ยังไงอ่ะ นะครับท่านผู้ชมคือแบบโคตรยากอ่ะ อีทูดอนเลือด 30,000 ทุกคน คือแบบค่าสลบขึ้นโคตรเร็วเลย ให้ตายเถอะ โอ้ my god นะฮะ แล้วผมเอา Direwolf แป๊บนึง เอาใส่ผิดช่อง อี Direwolf อยู่ไหนวะ ไดอันตัวอะไรเนี่ย นี่อ๋อกิฟฟินนี่หว่า กิฟฟิน Direwolf โอเค ยาคูณ10 โอเค แล้วก็ kibble บอนโตรหรือเปล่าวะ ดูแป๊บหนึ่งท่านผู้ชม <laughs> ผมขอดูแป๊บหนึ่งครับผม D I D D W D E D R E ไม่ใช่บอนโต้ดิ kibble ของคาโน่ให้ตายเถอะ อ๋อ โอเคนะฮะ ไข่คาโน่ผมมีมั้ยเนี่ย สีดำ โอเค โอเค มีอยู่นะฮะ แล้วก็เนื้อตากแห้ง เฮ้ย หรือเปล่าวะ อ๋อ ไม่ใช่เนื้อตากแห้งนะฮะท่านผู้ชม มันเป็นเนื้อธรรมดา โอเค ปรับ แล้วก็ไฟเบอร์นะฮะ ไฟเบอร์นะ ไฟเบอร์ในนี้น่าจะมีอยู่ มีจริงด้วย เดี๋ยว อ๋อ แก๊สโซลีนหมดชิบหายละ แก๊สโซลีนหาย โอเค แล้วก็เอามันสับปะหลัง เอ้ย มันสับปะหลังนะฮะผม โอเค ปลูกไว้ทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ จังหวะนี้ ปั๊บ ปึ๊บโอเคได้แล้วนะฮะ เอามา3อันพอนะฮะเปลือง มีคนอยากให้ผมไปบุกเกาะคาโน่เอา T-Rex หรือเสือไปก็ได้งั้นเหรอทุกคน ผมว่าจะเอา T-Rex ไปตัวเดียวพอนะครับตอนแรกว่าจะเอาไป2ตัวนั่นแหละแต่ นะฮะแต่ ว่ายังไงอะ อีหมามันกัดใครไม่ค่อยโดนเลยท่านผู้ชม What โอ้โห2ลูกเรียงกันเลย อีเสือมันกัดใครไม่ค่อยโดนนะทุกคน เอา T-Rex ไปตัวเดียวนะฮะ อยากให้ฆ่าอันฟ่าเหรอมีคนขอให้ฆ่าอันฟ่าแต่ผมไม่เจออันฟ่าดิประเด็นเนี่ยฮัลโหล ให้ตายเถอะ มา หมาออกมาลูกพ่อ ป้าบ อีทูดอนผมจะไม่จับมันจับยากอีทูดอนนะทุกคนมันต้องไอไดโนเสาร์เราไปสู้กับมันอะ นี่ไงนี่ไง ปะละปะละ เฮ้ยสีนี้สวยว่ะสีเขียวเขียวเหลือง ไม่โดนเนาะ What What สลบ ฮ่าฮ่าเรียบร้อยนะฮะ เกาะผมมันดีทุกคนบริกัดผมไม่โดน ดูดิค่า 4,900 แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะมีเยอะกว่านี้ไหมถ้าเยอะกว่านี้น่าจะเป็นเกาะไลออดนะฮะอุ้ยสีขาวด้วยออกมาอย่างสวย ทำไมไม่แบบเปลี่ยนสีทั้งตัวเลยวะเปลี่ยนแค่ทางเทิงอะข้างบนแหละ ผมจะไม่ได้เล่นหมาให้ดูนะทุกคนผมจะเล่นเป็น T-Rex นะฮะ เอาตัวเลเวล 4,000 ไปเลยนะฮะ 4,600 กัดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฮะท่านผู้ชมกัดแค่ประมาณสัก เท่าไหร่วะเดี๋ยวผมดูก่อนประมาณ 200,000 กว่าเกือบ 300,000 อะ 250,000 240,000 ประมาณนี้ 240,000 นะฮะผม T-Rex เลเวล 4,000 ทีเดียวทุกตัวบอกเลย งาบงาบ คือคลิปนี้มาจับหมาแล้วก็มาเล่น T-Rex เข้าได้ป่าวะ แล้วหัวติด <laughs> โอ้ my god หัวติด ช่างมัน เราดูหมาเราแป๊บ ไม่ได้เลย ลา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 สำหรับหมานะครับผมแนะนำให้เอาไปลงถ้ำนะ มันลงได้ทุกถ้ำนะครับสำหรับอีหมาน้อย มันลงไม่ได้แค่ถ้ำเดียวนะครับ คือถ้ำตรงนี้นะครับผม ตรงเดี๋ยว ตรง ข้างบนเห็นไหมทุกคน ตรงลูกศรผมชี้ไปอ่ะ มันอยู่ข้างบนเลย เนี่ย ตรงเป๊ะเลยทุกคนเนี่ย อยู่หลังเสาด้านซ้ายมือสุดอ่ะ มันเข้าไม่ได้นะสำหรับหมานะครับ เพราะมันทางมันแคบมากนะ มันให้คนเข้าได้คนเดียวนะครับ ไม่สามารถเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปได้นะท่านผู้ชม โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล Direwolf ลูกพ่อ เฮ้ย สีนี้สวยว่ะ อีหมา เอาตัวนี้ไปลงถ้ำน้ำแข็งดีกว่า แบบเท่ๆไปเลยท่านผู้ชม เอาไปเท่ๆไปเลย หมาตัวนี้อยากเอาเป็นสีขาวนะครับ สวย เฮ้ย กินช้าจังวะ <coughs> อยากให้ผมผสมพันธุ์T-Rexบ้างทุกคน เนี่ยเอาตัวเลเวลเนี่ยสองเอาเลเวล4,000ไปผสมพันธุ์กับตัวผู้อะตัวผู้เวลเท่าไหร่วะ ประมาณ500-600นี่แหละมั้ง ประมาณ500-600ทุกคน เลเวลมันอะ อยากให้ผสมพันธุ์กดไลค์มาทุกคนกดไลค์มา ขอคนละ1ไลค์ ได้ไหม ได้ไหม เรียบร้อยครับ โอ้โห ได้ไปแล้วสำหรับ Direwolf สีโคตรเท่เลยทุกคน นี่ อย่างเฟี้ยว เนี่ยผมชอบสีแดงอะตอนมันจะเป็นโทนสีแดงเว้ย นี่ วิ่งวิ่งไปบ้านแป๊บหนึ่ง อืด อืด อืดจังลูกเอ้ย อ่าฮะ ตรงนี้ อะไรเนี่ย กีก้า เลเวล 2,900 มีโปรตีนดัสไหม โปรตีนดัส มีโปรตีนดัสไหม แล้วลูก ไม่มีหรอ วันโตไม่น่ามี โอเค โปรตีนดัสมีอยู่ กับไอ้ช้างแมมมอสตั้ง 28 อัน หมากูหายเอานี่ โอเค กด stop ผมไปหาอาหารให้มันกินแป๊บ ยังไม่มีเนื้อกิน ลองเอาไปเล่นดูนะครับ จะชู้สามเขาได้หรือเปล่า อีหมา ไอ้ห่าง ไอ้สีตรงห่างมันมาก่อนตรงตัวทุกคน ใช่หรือเปล่าวะ เนี่ยสีตรงห่างมันเข้มกว่า โอ้โห กัดโดโด้ทีเดียวตายนะครับ โหดเกิน กัดแรงกว่าวะ ดูก่อน กัดเข้า100เดียว <laughs> 200 100กว่า กัดเข้า100กว่า ก็ได้อยู่ ไม่น่าเกลียด ไม่น่าเกลียด ไข่ตัวอะไรวะเนี่ย ไทรเหรอ ไทร ไม่ใช่ว่ะ ไข่ของ ไอ้ ไข่ของไอ้ตัวเหมือนตัวเฮ่อะ แป๊บหนึ่งท่านผู้ชม เราต้องอัดเลือดให้มันก่อนสัก 10,000 10,000 20,000ไป แล้วก็อัด damage นะท่านผู้ชม อี damage ขึ้นดีว่ะ แล้วก็เอาน้ำหนักไปด้วยนะฮะ โอเค เลือดไป 28,000นะท่านผู้ชม damage ไปที่เท่าไหร่วะ ประมาณ 1,400 นะครับ กัดไปทีนึง <laughs> damage เป็นเพียงตัวเลข <laughs> กัดโคตรเบาเลย กัดเขา400อ่ะ มาดิ มาดิ มาดิครับ ก็มาดิครับ จะสู้อ่ะ อีดีโล ดีโลว่าไง ดีโล ดีโลว่าไง โอเค ตกไข่บ่อยยิบหายลูกผม แต่ละตัว โอเคนะครับ ก็จะไปเกาะคาโนเลยทีเดียวเชียว เราจะไม่ตัดนะครับสำหรับคลิปนี้ เราจะไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชม เอาหมามาจอดแป๊บ นี่นะตัวผู้นะ เอ้า นึกว่าเลเวลไอ้ <laughs> นึกว่าเลเวล 500-600 ที่ไหนได้ 100เดียว ไม่ใช่100เดียว 200 ไม่เอาไข่เก็บเอาไว้ตรงนี้แหละ โอ้โห ออกไข่รัวๆ โอ้ยจะมืดแล้วว่าให้ตายเถอะ ไม่ได้เอาปืนมาด้วยประเด็น ไข่เต่าปับ ถ้าเราไข่ก็กินได้นะครับผม กินไปเลย โอเค ผมต้องฝากคิปเบิลไว้ในตัวไอเล็กดีกว่า ไอเล็กจะแดกของพ่อนะลูก โอ้ยไอเล็กผมไม่ได้ขี่มา ผมไม่ได้เล่นมานานมากไอตัวเนี้ย ดูครับ ดูตอนว่ายน้ำทุกคน อันนี้ผมมีปลาแล้วผมมีไอ T-Rex วะเนี่ย แบบไดโนเสาร์บกอะ ผมนึกว่าไดโนเสาร์น้ำ วิ่งว่ายน้ำโคตรเร็วเลย ฮัลโหล งาบ 200,000 โอ้โห ไป ลูก ไปเลย ไปดิ โอเคนะฮะ <laughs> ด้วยความมันเร็วไหมทุกคน ไปเรื่อยๆครับผม เรื่อยๆครับ ดำดูปะการังกัน ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม โอ้ จะตาย ผมจะตาย เราขึ้นเอาอันนี้กัน energy กัน เรียกอะไรอะ โอเค ผมหลอดผมเต็มละ ไปลูก เกาะคาโน่ โคตรไกลเลยทุกคน ไม่เป็นไร ทีนี้เราว่ายน้ำเร็วอยู่ ลาลาลาถึงหรือยังวะ ยังเลยกำลังไปเรื่อยๆอ่ะ อุ้ยลอยลอยลอยอุ้ยอุ้ยไททันนี่ ผมเจอคนที่พิสูจน์ละ ไททัน ไททานโนงั้นเหรอ งาบเขาให้กัดเขา30,000นะครับผมจัดไปครับโอ้โหดูเดือดมากจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงไททันยังไงไททันจะหนีหรือเปล่าเหลือ100,000นะไททันไททันเหลือ100,000นะ งาบงาบงาบ ตายครับผม <laughs> ลอย ลอยเหี้ยขำขำ <laughs> ทุกคนเห็นอะไรไหมเมื่อกี้ นี่อย่าไปกินซากศพมัน งาบ กูได้เนื้อมา10,000เลย ได้มาโคตรเยอะ ไม่ใช่หมื่นดิ1,000พันกว่า ขูดเนื้อน่องทุกคนดูเนื้อน่อง เป็นหนึ่งผมขอเอาเนื้อออกมาก่อน เอาเนื้อเน่าออกมาด้วย แล้วก็ ย่อยทิ้ง มันไม่ค่อยมีของดีอ่ะ ไปต่อ อ้าวลอยเหรอ อ้าวลอย ฉันจะพาเธอลอย ลอยไปไหนเนี่ยลูก <laughs> ลอยไปไหนเนี่ยลูก ลอยโคตรไกลเลยโหลจะถึงบัลลี่อ่ะ โหยาวๆครับผมว่าผมต้องใช้ God Mode ช่วยแล้วท่านผู้ชม ไป กดคูณ400ไปเลย เร็วๆหน่อย โอเคถึงแล้ว แล้วก็มืดด้วยนะ ไม่เป็นไรเราสามารถปรับได้ทุกคน นี่ก็มาดิครับเกาะคาโน่ใครที่นี่ใครคุม แต่ผมไม่ได้ใช้ God Mode เลยนะ นี่ที่นี่ใครคุมนี่หนูนี่ขออัลฟาหน่อย T-Rex ก็ได้อัลฟา T-Rex ก็ได้อัลฟาคาโน่ก็ได้ แต่ผมมาวันก่อนผมได้ฆ่าอัลฟาคาโน่อะ ผมเจออยู่ตัวหนึ่งผมว่า T-Rex ผมน่าจะกัดครั้งเดียวแตกอะผมดูทรงละ ว่าน่าจะกัดทีเดียวอะแบบป้าบ ตายอะไรแบบนี้ เนี่ยทุกตัวมันก็กัดทีเดียวอะนอกจาก กีก้ากับ ไททันอะ เมื่อกี้ท่านกัดเข้า40,000นะทุกคนครั้งหนึ่งอะ งาบงาบถ้าปรับคูณได้เหมือน PC นะ จะปรับคูณ100เลย <laughs> damage ติดลบไปเลยทุกคน ผมนึกว่าโอ้โหเทียนสีแดงๆนึกว่าอัลฟา ถ้าอัลฟาไม่ออกตอนนี้ผมก็ไม่อยู่เอ้ยผมก็ไม่หยุดอะจริงๆมาดิ มาดิครับ ตรงนี้โนเนียอะไรกันเอ่ยคำรามบัญชีหนึ่ง นี่หยุดฉุดหยุดชะงักหยุดชะงักไปหลายตัวแต่ก็งาบ งาบ นี่กัดไม่โดนหรอไม่ตายวะ นี่ ไม้เลื่อยครับไม้เลื่อย ไม้เลื่อยครับไม้เลื่อยก็มาดิครับ แต่จับหมาแต่มาเล่น T-Rex ขึ้นเลยวะ <laughs> จับหมาแต่มาเล่น T-Rex what the fuck โอ้โหคลิปหน้าอยากให้จับตัวอะไรก็เม้นมาได้นะครับผมใต้ล่างคลิปเลย ผมจะตอบทุกคลิปนะเอ้ยผมจะตอบทุกเม้นนะครับผม คลิปว่าเก่าผมก็จะย้อนไปตอบนะท่านผู้ชม แต่ผมไม่จับทูดอนนะครับผมขี้เกียจนะฮะ โอ้โหตกมาลดเท่าไหร่วะเนี่ย ลด100,000เลยเหรอ ตกทีละลด100,000เลยทุกคนให้ตายเถอะ ตัว T-Rex ผม1,200,000นะครับตอนเราเลือด T-Rex ผมนะ มา1,200,000กว่าๆนะฮะ เฮ้ยไปไหนหมดวะไม่หนุกเลยทุกคน มันแบบมันกัดทีเดียวมันไม่หนุกอะ ผมไม่น่าจะเอา ไม่ใช่ดิผมน่าจะเอาไอ้ตัวไอ้เกาะเทคมา ไอ้ตัวใส่ยุทธเทคอะ เสียดายจัง แต่ทำไมอัลฟาไม่เกิดวะผมก็ยังงงอยู่เนี่ยผมก็ฆ่าไปเยอะอยู่นะ ทุกคนตอนนั้นผมมันบั๊กอะผมรู้สึกว่ามันเห็นถ้ำตรงเนี้ยถ้ำตรงข้างหน้าผมอะ แต่ทำไมเขายังไม่เพิ่มเข้ามาไม่รู้นะ เนี่ยผมจะพาไปดูทุกคนตอนผมเดินไปไกลๆใช่ป่ะแล้วผมเห็นเหมือนเป็นรูปถ้ำตรงนี้เลย ตรงเนี้ยเนี่ยเหมือนเขาเอาหินมาปิดไว้ทุกคนน่าจะเป็นถ้ำจริงๆนั่นแหละแต่เขาเอาหินมาปิดอะ GM น่าจะเอาหินมาปิดนะผู้พัฒนาเกมอะ เขายังไม่เพิ่มเข้ามามั้ง เอายังไงอะ เอายังไงอะหนู เอายังไงอะหนู อยากให้มันเพิ่มเข้ามาไวๆจัง อยากลงถ้ำแล้ว มันไม่เกิดอะทุกคน อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยไม่อัลฟาไม่เกิด หวัดดียำฉา คำรามใส่ทีนึง ป้าบ ไม่โซสถาน <laughs> กัดหัวตายเลย อีอัลฟาไม่เกิดอ่ะ รู้สึกว่าคลิปนี้ผมน่าจะน่าเบื่อนะ จริงๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายวะเนี่ย โหเลือดหายไป300,000กว่า ให้ตายเถอะ ขนาดตกแค่นี้นะเลือดหายไป300,000ทุกคน โอ้อะไรครับเนี่ย ไม่เกิดอะทุกคน ถ้าใครอยากให้ผมฆ่าอัลฟาก็ ขอโทษด้วยนะครับ ก็มันไม่เกิดจริงๆอะผมก็ฆ่าไปเยอะแล้วนะ มันไม่เกิดอะ มันไม่เกิดเลยทุกคน ทำยังไงก็ไม่เกิด เกิดดิ อัลฟา T-Rex ก็ได้ เร็ว เร็วเพื่อน เร็วสิเพื่อน โอ้ย คลิปนี้มันน่าเบื่อจังเลยอะ ให้ตายเถอะ เฮ้ยไม่เกิดจริงๆอ่ะท่านผู้ชมขออภัยจริงๆนะไม่เกิดว่ะ ลันลันลันลา ไม่เกิดจริงๆหรอ โอ้โห มาดิกูให้ลุมเลยอะ ให้ลุมเลยอะ มาให้ลุมเลยอะ มาดิ ให้กัดก่อนนะ ตาย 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 ไม่เกิดจริงๆหรอให้ตายเถอะ อัลฟาจ๋า ชิบหายแล้วไม่เกิด <laughs> โอ้ยตายแล้ว เกิดดิเกิดดิฆ่าเยอะเนี่ย เดี๋ยวผมเห็นอะไรแวบๆวะ เออ อ๋อเคยเปิดแล้วนี่หว่า ผมก็ยังไม่เคยนะฮะ โอ้ อะไรครับเนี่ยไม่เกิดอ่ะ โด ดูให้ตายเถอะ โอ้ยนึกว่าอัลฟาโอ้โหอาเจนปีกอาเจนนึกว่าอัลฟาตอนแรก นึกว่าจะเจอซะละ อืม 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 ตายดิเออ ต้องเกิดมาดิสักตัวเถอะนะ อัลฟาอะไรก็ได้แรปเตอร์ก็ได้ ขอให้คลิปมันสำเร็จ ขอให้คลิปมันสำเร็จ โอ้โห ไม่เกิดอ่ะ ให้ตายเถอะ ไบรอัน ให้ตายเถอะไบรอัน ท่านผู้ชมครับ มันไม่เกิดสักตัวเลย เนี่ย ไม่เกิดเนี่ย โอเคครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้มิลเลนแบร์ด้วยนะครับ โอเคนะฮะ ก็มันไม่เกิดจริงๆนะ ผมก็ต้องขออภัยกับท่านผู้ชมที่ขอมาเพื่อจะฆ่าอัลฟาด้วยนะฮะ ถือว่าเอาเป็นไททันเป็นอัลฟาแทนนะครับผมนะ โอเคนะฮะ ถือว่าเอาไททันเป็นอัลฟาแทนนะท่านผู้ชม เพราะอัลฟาไม่เกิดนะฮะผม โอเคไททันก็โหดอยู่นะ เลือดตั้ง 230,000 อ่ะทุกคน ผมก็กัดนานอยู่ประมาณสัก10 กว่าทีนะฮะผม ก็นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม วันนี้คลิปนี้ขอสัก10ไลค์นะครับ ก็คลิปหน้าอยากให้จับตัวอะไรก็เม้นมาได้ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะผมนะ โอเคครับ ลาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ย่า งับ